จากนักกีฬาระดับโลกที่โลดแล่นอยู่ในวงการวอลเลย์บอลมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี คิม ยอน-คยอง ไม่ได้เพียงแค่ปิดฉากเส้นทางการเล่นอย่างสง่างาม แต่เธอยังเลือกที่จะก้าวสู่บทบาทใหม่อย่างน่าจับตา จากการเป็นผู้เล่นที่แบกทีมชาติและสโมสร มาสู่การเป็นผู้นำทีมในอีเวนต์สำคัญ และล่าสุดกับการได้รับเกียรติให้ทำหน้าที่เป็นนายกเทศมนตรีกิตติมศักดิ์ของเมือง Honorary Mayor เรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพียงเส้นทางในอาชีพนักกีฬา แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงพลังในการเปลี่ยนผ่าน ที่นักกีฬาสามารถกลายเป็นพลังทางสังคม ที่สร้างแรงบันดาลใจ และขับเคลื่อนสังคมได้อีกด้วย ต้นปี สองพันยี่สิบห้า คิม ยอน-คยองประกาศชัดว่า ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ต่อ สองพันยี่สิบห้า จะเป็นปีสุดท้ายในฐานะนักกีฬา และเธอเลือกปิดฉากอย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยการพาอินชอนฮึงกุก Life Pink Spiders คว้าแชมป์ V-League การแข่งขันนัดชิงวันที่ แปด เมษายน กลายเป็นภาพจำที่สมบูรณ์แบบ ทั้งทีมร่วมฉลอง แฟนบอลร้องไห้ด้วยความตื้นตัน และเธอคว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าของรอบชิงชนะเลิศไปครอง พร้อมเหตุผลส่วนตัวเรื่องสภาพร่างกายที่ทำให้ตัดสินใจจบเส้นทางอาชีพ ในจังหวะที่ยังรักษามาตรฐานได้สูงสุด การเลือกปิดฉากในวันที่ยังชนะ ไม่เพียงลดเสียงวิจารณ์เรื่องฟอร์มตก แต่ยังช่วยเสริมเครดิตสำหรับบทบาทใหม่ในอนาคต ในฐานะผู้นำและที่ปรึกษาของวงการวอลเลย์บอล เพื่อการอำลาที่สมบูรณ์ คิม ยอน-คยองได้จัดงาน เค วาย เค Invitational สองพันยี่สิบห้า All Star ขึ้นในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พฤษภาคม เชิญเหล่าดาวดังระดับโลกมารวมตัวกันเพื่อสร้างแมตช์พิเศษ เปิดพื้นที่ให้แฟน ๆ ได้ร่วมส่งท้ายอย่างใกล้ชิด ตลอด สอง วันเต็ม วันแรกเป็นเกมโชว์ที่ทีมชาติเกาหลี ลงดวลกับทีมรวมดาวต่างชาติ ส่วนวันที่ สอง คิมลงสนามในทีมสตาร์พร้อมบทบาทที่พิเศษยิ่งกว่า ก่อนจะกล่าวคำอำลาจริงต่อหน้าแฟน ๆ จากทั่วโลก บรรยากาศในงานไม่ได้เป็นเพียงการโชว์ แต่เต็มไปด้วยการแข่งขันที่จริงจัง มีสถิติ มีผลแพ้ชนะ และกลายเป็นการปิดฉากที่ตอกย้ำว่า เธอยังมีศักยภาพในฐานะนักสู้บนสนาม ไม่ใช่แค่พิธีเชิงสัญลักษณ์เท่านั้น จุดที่หลายคนพูดถึงมากที่สุด คือการที่คิม ยอน-คยอง ไม่ได้ทำหน้าที่เพียงผู้เล่น แต่ยังรับบทเป็นผู้กำกับทีมสตาร์หรือ Player Coach เธอวางแผน แก้เกม เปลี่ยนตัว และคุมจังหวะไปพร้อมกับการลงแข่ง บทบาทนี้เปิดมุมมองใหม่ให้แฟน ๆ ได้เห็น ไม่ใช่เพียงซูเปอร์สตาร์ที่นำชัย แต่ยังเป็นผู้นำที่สามารถอ่านเกม และบริหารทีมได้อย่างมืออาชีพ ผลลัพธ์ก็ออกมาอย่างสวยงาม ทีมสตาร์คว้าชัยชนะในรูปแบบคะแนนพิเศษของอีเวนต์ ซึ่งยิ่งช่วยยืนยันว่าเธอมีทั้งแนวคิดการแข่งขัน และศักยภาพในการจัดการทีมในสถานการณ์จริง รายชื่อผู้เข้าร่วมก็ยิ่งตอกย้ำความยิ่งใหญ่ของงาน มีทั้งเพื่อนร่วมทีมชาติเกาหลีอย่างคิมซูจี ตำนานบราซิลอย่างชีล่าคาสโต นาตาเลียเปเรรา และฟาเบียนาคลอดิโน ตัวแทนจากญี่ปุ่นอย่างซาชิมิโนวะ และโคโตอินุเอะ จากรัสเซียอย่างนาตาเลียกอนชาโรฟา และแอนนาลาซาเรวา รวมถึงเฮเลนรุสโซจากเบลเยียม มาเรตกรอทูจากเนเธอร์แลนด์ ปลื้มจิตถิ่นขาวจากไทย และยามิลานิเซติสจากอาร์เจนตินา ทุกคนล้วนเป็นดาวดังที่มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ในช่วงเวลาสำคัญที่สุดของเธอ ในเชิงลึก บทบาท Player Coach ของคิม เปรียบเสมือนการทดลองภาคสนาม ในสภาพแวดล้อมที่ความเสี่ยงต่ำ เพราะผู้ชมส่วนใหญ่คือแฟนๆ ไม่ใช่การแข่งขันลีกอาชีพที่กดดันด้วยผลลัพธ์เพียงอย่างเดียว นี่จึงเป็นก้าวที่ชาญฉลาดของนักกีฬาระดับตำนาน ที่ต้องการทดสอบตัวเองในบทบาทโค้ชจริงจัง เธอได้ลองสื่อสารกับผู้เล่น แก้ปัญหาเฉพาะหน้า และรับฟังปฏิกิริยาจากทั้งเพื่อนร่วมทีมและแฟนๆ อีกครั้ง ก่อนจะก้าวต่อไปสู่เส้นทางใหม่ หลังจากปิดฉากการเล่นอันยิ่งใหญ่ งานอำลาของคิมยอน-คยอง โดยเฉพาะ เค วาย เค Invitational สองพันยี่สิบห้า ถูกจับตามองอย่างมาก เพราะไม่ได้มีแค่เพื่อนร่วมวงการกีฬาเท่านั้น แต่ยังมีคนบันเทิงและผู้ทรงอิทธิพลมาร่วม ทั้งพิธีกร ศิลปินชื่อดัง รวมถึงผู้กำกับรายการที่เคยสนับสนุนเธอมาตลอด ภาพของคนดังจากหลายวงการที่มาปรากฏตัวร่วมงาน ทำให้งานนี้ขยายจากการเป็นอีเวนต์กีฬา สู่กระแสวัฒนธรรมป๊อป และนั่นกลายเป็นรากฐานสำคัญที่จะผลักดันโครงการสาธารณะของเธอหลังการแขวนสตั๊ด ในเชิงกลยุทธ์ เครือข่ายเหล่านี้ได้สร้างแบรนด์คิมยอน-คยอง ที่ก้าวข้ามวงการกีฬา เปิดประตูสู่โลกทีวี วาไรตี้ โครงการเยาวชน ไปจนถึงความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน และในมุมของการสื่อสาร นี่คือทุนทางสังคมที่ทรงพลังอย่างยิ่ง หากเธอต้องการขับเคลื่อนนโยบายหรือโครงการกีฬาให้เข้าถึงคนทั่วไป หลังจากช่วงอำลาและการทดลองบทบาทผู้นำในสนาม วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา กรุงโซลแต่งตั้งคิมยอน-คยอง เป็นหนึ่งในนายกเทศมนตรีกิตติมศักดิ์ Honorary Mayors of Seoul ในสาขากีฬา ตำแหน่งนี้มีวาระหนึ่งปี และหน้าที่หลักคือการเป็นสะพานเชื่อมระหว่างเมืองกับประชาชน ผ่านบทบาทประชาสัมพันธ์ การให้คำแนะนำเชิงนโยบายในภาพรวมหรือโปรเจกต์สังคมกีฬา ตลอดจนเป็นตัวแทนส่งเสริมการเข้าถึงกีฬาในวงกว้าง นี่คือการต่อยอดจากแบรนด์ส่วนตัวและเครือข่าย สู่ตำแหน่งที่ใช้ซอฟต์พาวเวอร์ของเธออย่างเป็นทางการ ไม่ได้ให้สิทธิบัตรบริหาร แต่ให้พื้นที่พูด และผลักดันประเด็นสาธารณะที่เธอเชี่ยวชาญ เช่นเยาวชน กีฬา และการมีส่วนร่วมของประชาชน ในเวลาเพียงไม่กี่เดือน คิมยอน-คยองเปลี่ยนจากการเป็นตำนานบนสนาม สู่การเป็นผู้นำเชิงสัญลักษณ์ เธอปิดฉากอาชีพด้วยการคว้าแชมป์ ลองทดสอบบทบาทโค้ชในงาน เค วาย เค Invitational และก้าวสู่ตำแหน่งนายกเทศมนตรีกิตติมศักดิ์ของกรุงโซล แต่ละก้าวล้วนมีความตั้งใจชัดเจน ทั้งการต่อยอดงานเยาวชน ผลักดันกีฬาให้เข้าถึงสาธารณะ และวางรากฐานสู่เส้นทางใหม่ในฐานะโค้ชหรือที่ปรึกษา สิ่งที่น่าจดจำคือ นี่ไม่ใช่การจากไป แต่คือการเริ่มต้นบทใหม่ ที่เธอสามารถใช้ชื่อเสียง ประสบการณ์ และเครือข่าย สร้างผลกระทบเชิงสังคมได้ยิ่งใหญ่กว่าที่เคย และถึงแม้ช่วงนี้จะเว้นจากการแข่งขันใหญ่ ๆ ไปบ้าง แต่ Spikes Vibes Plus ก็ยังคงอัปเดตความเคลื่อนไหวในวงการวอลเลย์บอลและฟุตบอลให้ทุกคนได้ติดตามกันตลอด เนื้อหาของเรารับรองว่าแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ พูดคุยกันได้ และอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จากเราอีกด้วยนะคะ